สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิทยาศาสตร์กันวันแรกนะคะ ด้วยการเรียนออนไลน์เนาะพบกับคุณครูส้มนะคะ
ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องร่างกายของเราค่ะ
ในเนื้อหานะคะเราก็จะแบ่งออกเป็นสองเนื้อหาด้วยกัน ได้แก่อาหาร สารอาหารและพลังงาน และอีกหนึ่งหัวข้อก็คือระบบย่อยอาหารค่ะ ในเนื้อหานี้นะคะ นักเรียนก็หากเรียนจบแล้วจะสามารถระบุสารอาหารหรือบอกประโยชน์ของสารอาหารแต่ละประเภทที่ตัวเองรับประทานได้นะคะ สอง ก็คือนักเรียนสามารถเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับเพศและวัยของตนเองนะคะ สาม ตระหนักถึงความสำคัญของสารอาหาร โดยเลือกรับประทานอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ สี่ สร้างแบบจำลองได้
แบบจำลองในที่นี้ก็คือเป็นแบบจำลองของระบบย่อยอาหารนั่นเองค่ะ และตระหนักถึงความสำคัญของระบบย่อยอาหารนะคะ การดูแลรักษาอวัยวะภายในระบบย่อยอาหารให้เป็นปกติค่ะ
เรามาขึ้นเนื้อหาแรกเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งร่างกายของเราค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ประเภทสารอาหารที่พบในอาหารก็จะมีประกอบด้วยกันทั้งหมด หก ประเภทด้วยกัน ได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน ไขมัน และน้ำ โดยโปรตีนพบมากในอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วเมล็ดแห้ง คาร์โบไฮเดรตพบมากในอาหารจำพวกข้าว แป้ง น้ำตาลนะคะ สาม เกลือแร่พบมากในพวกผัก สี่ วิตามินพบมากในผักและผลไม้ค่ะ และห้า ไขมันนะคะ พบมากในไขมัน น้ำมันที่ได้จากพืชและสัตว์ และสุดท้ายก็คือน้ำนะคะ นั่นก็คือน้ำเปล่า น้ำจืดที่เรารับประทานทั่วไปนั่นเองนะคะ ประเภทของสารอาหารพวกนี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์ช่วยให้ร่างกายของเรานะคะ ดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ซึ่งอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั้นก็จะมีสารอาหารที่แตกต่างกันออกไป ประโยชน์ก็จะแตกต่างกันออกไปเช่นเดียวกันนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนที่จะทำใบงานนะคะ ประเภทสารอาหารที่พบอันดับแรกเลยก็คือโปรตีน พบมากในเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเมล็ดแห้งนะคะ ประเภทที่สองได้แก่คาร์โบไฮเดรต พบมากในอาหารจำพวกข้าว แป้ง น้ำตาลค่ะ
ประเภทที่สามได้แก่เกลือแร่นะคะ พบมากในผักต่างๆนะคะ และวิตามิน วิตามินพบมากในผักและผลไม้นะคะ อ่า อันนี้เป็นวิตามินได้แก่ผลไม้ต่างๆ ต่อไปนะคะ ประเภทสารอาหาร ประเภทที่ห้า ไขมัน พบมากในไขมันน้ำมันที่ได้จากพืชและสัตว์ค่ะ สุดท้ายเป็นประเภทสารอาหารประเภทน้ำนะคะ ก็พบได้ในแหล่งน้ำจืดต่างๆที่สามารถรับประทานได้เป็นน้ำสะอาดนะคะ ใบงานมาแล้วนะคะ อ่า มันเป็นใบงานที่นักเรียนสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ สามารถบอกประเภทสารอาหารทั้งหมด หก ประเภทมีอะไรบ้าง พบได้ในไหน อย่าลืมใส่ชื่อเลขที่ชั้นให้กับครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ